สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะผู้ปกครอง แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะเจอกับคุณครูหมวยเป็นคลิปแรกเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันในห้องเรียน แต่เราก็สามารถเจอกันผ่านหน้าจอนะคะเด็กๆ เนื่องจากช่วงนี้นะคะก็เป็นสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดมากๆเลยนะคะ คุณครูอยากจะให้เด็กๆทุกคนดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วย ไปไหนนะคะ ต้องใส่แมสให้เรียบร้อย ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนพยัญชนะไทย 44 ตัวนะคะ เด็กๆยังจำได้หรือเปล่า ยังท่องกันได้ไหม ถ้ายังท่องไม่ได้หรือยังจำไม่ได้ วันนี้นะคะคุณครูจะมาทบทวนพยัญชนะไทย 44 ตัว พร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
กอไก่ ขอไข่ คอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปฏัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ณอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก
ภาระงาน ให้นักเรียนท่องพยัญชนะไทย 44 ตัว แล้วส่งคลิปมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ